พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ใกล้ช่วงเทศกาลนะครับก็อยากทำขนมหลายๆอย่างนะครับวันนี้เราจะมาทำเค้กสูตรพิเศษกันที่บอกว่าพิเศษเพราะว่าแป้งที่ใช้ทำเค้กตัวนี้ครับเป็นแป้งข้าวเหนียวครับเราจะมาทำเค้กโมจิมัทฉะครับเค้กโมจิมัทฉะนะครับนอกจากรสชาติและกลิ่นหอมของมัทฉะนะครับสิ่งที่ช่วยทำให้รสเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นทีเดียวนะครับนั่นก็คือกลิ่นหอมของวานิลาครับและอย่างที่เราทราบนะครับแมคคอมิกเนี่ยเป็นผู้นำเลยในเรื่องของทั้งรสทั้งกลิ่นนะครับสำหรับกลิ่นของวานิลาเองเนี่ยนะครับก็มีให้เลือกใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Pure Vanilla Extract ตัวนี้นะครับหรือจะเป็นตัว Premium Vanilla Flavor ตัวนี้นะครับความแตกต่างของเขาก็คืออยู่ที่ปริมาณของวานิลานั่นเองนะครับตัวเนี้ย Pure Vanilla Extract เป็นวานิลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัว Premium Vanilla Flavor เนี่ยครับจะเป็นวานิลาส่วนหนึ่งนะครับและที่เหลือก็จะเป็นสารสกัดจากโกโก้ชานะครับซึ่งให้ความหอมเหมือนวานิลาได้เช่นเดียวกันครับแต่มีราคาที่ถูกลงนะครับและขวดใหญ่ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็น Imitation Vanilla Flavor นะครับตัวนี้ก็จะ ราคาย่อมเยาขึ้นมาอีกระดับนะครับซึ่งวันนี้นะครับพลต้องการใช้กลิ่นของวานิลาที่สกัดจากวานิลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอใช้เป็นตัว Pure Vanilla Extract นะครับใช้แค่เพียงครึ่งช้อนชาก็หอมนะครับใส่ลงในโถผสมเลยครับตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง วิปปิ้งครีม นมข้นหวาน ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีครับ เข้ากันดีแล้วนะครับใส่เนยละลายตามลงไปครับตีต่อครับ สำหรับส่วนประกอบของแห้งนะครับเราก็จะมีแป้งข้าวเหนียวผงมัทฉะผงฟู และเกลือ ล่อนตามลงไปครับ ตอนนี้เตาอบของพลตั้งไว้แล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟล่างไฟบนเราใช้เวลาในการอบสี่สิบนาทีครับในระหว่างอบนะครับเค้กจะขึ้นฟูมามากทีเดียวครับหลังจากที่อบเสร็จแล้วนะครับเรานำออกมาพักที่อุณหภูมิห้องตัวเค้กจะยุบลงครับเค้กของเราพร้อมเข้าเตาอบแล้วครับ เมนูนี้นะครับอร่อยด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเยอะแยะมากมายนะครับพลใช้น้ำตาลไอซิ่งส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ผงมัทฉะส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะได้เป็นไอซิ่งมัทฉะแบบง่ายๆนะครับโรยหน้าครับ เค้กสูตรนี้นะครับเนื้อเขาจะหนึบๆเหมือนโมจินี่แหละครับและผิวก็กรอบเล็กน้อยนะครับรับประทานกับชาร้อนเนี่ยเข้ากันได้ดีทีเดียวครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ